มันต้องเดินตลอดเนี่ย
มาคันนี้กันบ้างดีกว่านะครับคันนี้นี่ก็ อืม ครับสำหรับเรียกว่าสำหรับท่านที่ชอบรถแนว กระบะนะรถกระบะเนี่ยแต่งซิ่งแต่งโหลดเนี่ยนะ มันก็มีรถกระบะแต่งโหลดมันมีอยู่ไม่กี่แนวหรอกครับหลักๆมันก็ต้องโหลดให้เห็นก่อนมันไม่ใช่รถทรงเดิมอะนะถ้าทรงเดิมเราก็ไปว่ากันอีกแบบหนึ่งอันนี้ไอ้เป็นกระบะที่เอามาโหลดเนี่ยส่วนใหญ่แล้วก็ช่วงหลังๆนี่เราจะเห็นพวกหัวเดี่ยวมาโหลดเตี้ยนะหัวเดี่ยวโหลดเตี้ยก็เท่ดีเหมือนกันปกติรถกระบะในเมืองไทยบ้านเรานี่ก็ใช้เพื่อการพาณิชย์เป็นส่วนใหญ่อยู่แล้ว ไม่ได้มีเงินเหลือเฟือเพื่อจะซื้อมาเขาเรียกอะไร ทำเพื่อความสุขคงไม่ใช่อย่างนั้นนะครับสภาพการใช้งานมันก็มีมาระดับหนึ่ง แต่รถพอมันผ่านกาลเวลามาถึงจุดหนึ่งนะ มันก็ต้องเรียกว่าทำการ fitment จัดทรงใหม่ทรีทเมนต์มันใหม่เลยทั้งสีทั้งเครื่องยนต์ทั้งสภาพภายนอกภายในใช่ไหมครับบางอันหนักมากก็ตัดผุซะปะผุทำสี ทีนี้พอไหนๆก็ต้องทำใหญ่ซะแล้วเนี่ยลงทุนก็ประมาณถ้าจะทำทั้งเซ็ตทีเดียวมันก็ต้องมีหมดแหละนะแถวสี่ห้าหมื่นมันก็ต้องมีแต่ถ้าทยอยทำไปมันก็ไม่เท่าไหร่ทีนี้
ไอโพสแบบไอ้ไอ้นะไอ้
เรียกว่า ถ้าทำแล้วส่วนใหญ่อย่างแรกเลยก็ต้องโหลดนะครับโหลดก็จะโหลดด้วยโช้คอัพโช้คโหลดหรือจะถอดแหนบก็
ก็รู้อยู่
แล้วแต่ชอบนะใส่ล้อ
ซื้อ
ยางบางออฟเซ็ตลึกมากน้อยก็แล้วแต่นะแต่ว่าถ้าล้อมันล้นออกมานอก นอกตัวถังรถเยอะๆนี่มันก็ผิดพรบขนส่งส่วนใหญ่เขาก็ แก้เคล็ดกันโดยไปติด คิ้วล้อเห็นไหมคุณจะเห็นว่าบางคันเนี่ยติดโป่งข้างคิ้วล้อเพื่อให้ล้อมันล้นออกมานอกซุ้มคือมันขยายฐานล้อมันก็มีข้อดีเรื่องความเกาะถนนการทรงตัวของรถยนต์ในกรณีที่วิ่งเร็ว คำว่าวิ่งเร็วในคำจำกัดความของบ้านเราก็คือตามกฎหมายกำหนดครับคุณเกินเก้าสิบก็เรียกว่าเร็วแล้ว